TikTok Seller มือใหม่ฟังทางนี้ เมื่อสมัคร TikTok Seller เสร็จแล้วอย่าลืมดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้ระบบนายหน้า หรือขายสินค้าพันธมิตรไม่ได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity แปดสิบแปด นะครับ เพื่อนๆวันนี้แวะมาประชาสัมพันธ์ นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยตอนนี้นะครับสมัคร TikTok Seller ใช่ไหมนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สมัครเข้ามาในบัญชีของเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบัญชี ทางการนะครับ ไม่ใช่บัญชีการตลาด เพราะว่าทุกคนที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ในในโหมดของเขาเรียกว่าบัญชีร้านค้าส่วนตัวนะครับ ก็คือบัญชีทางการนั่นเอง ถ้าจะขายสินค้าในระบบของนายหน้านะครับ ถ้าจะขายสินค้าในระบบของนายหน้าเพื่อนๆจะต้องนะครับทำการปรับเปลี่ยนระบบจากบัญชีทางการ หรือว่าบัญชี Official Account ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มาเป็นนะครับบัญชีการตลาดไม่งั้นจะขายสินค้าในระบบของนายหน้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ แก้ไขและปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูตามคลิปวิดีโอตรงนี้เลย ไปดูกันไปดูกันไป
สิ่งที่ชาว TikTok Shop Seller มือใหม่ทุกท่านนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเอามามายกเป็นตัวอย่างให้ดูก็คือของเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะมีคำว่าร้านค้าขึ้นมาแทนแบบนี้นะครับ ไม่มีตะกร้าเหมือนของเพื่อนๆเขา แล้วก็ไม่มีสินค้าในเครือพันธมิตรพอจิ้มเข้าไปแล้วก็เป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนๆยังไม่ต้องส่งยังไม่ต้องตกใจ ให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำทำตามนี้เลย ให้เพื่อนๆมาเข้ามาที่ TikTok Seller ของเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ TikTok Seller ของเพื่อนๆ พอเพื่อนๆเข้ามาเสร็จแล้วทำยังไง ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงฟันเฟืองตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลยที่ฟันเฟืองของเพื่อนๆนะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป จิ้มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้มาดูตรงนี้เลยนะครับ บัญชีการเชื่อมโยงเห็นไหมครับ มาตรงนี้เลย จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาตรงนี้เห็นไหมครับ ตัว Official Account หรือบัญชีทางการนะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่า Official Account นะครับ หรือว่าบัญชีทางการนั่นเองเนี่ยนั่นเป็นบัญชีทางการนะครับ ก็กดจิ้มเข้าไป เพราะทุกทุกของทุกคนที่สมัครเข้ามาใหม่จะเป็นแบบนี้หมดเลย จะเป็นแบบนี้หมดเลย ก็ให้เรากดเข้ามา พอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปล่างสุดเลย เลื่อนลงไปข้างล่างนะ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกการเชื่อมโยงบัญชีเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆเข้ามากดยกเลิกการเชื่อมโยงตรงนี้ กดยกเลิกไปได้เลยนะครับ แล้วระบบมันขึ้นมาว่าอะไรก็ก็ตามนั้นนะครับ ก็ตามนั้น เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วเพื่อนๆทำตามนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำตามนี้นะ ให้เพื่อนๆเข้าไปนะครับผมย้อนมาที่ตรงนี้นะ ย้อนออกมา แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงคำว่าบัญชี Marketing นะครับ บัญชี Marketing ตรงนี้ โอเคไหม บัญชี Marketing ตามนี้ แล้วให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะ ให้เพื่อนๆทำตามนี้ โอเคไหมนะครับ ให้เพื่อนๆตามทำตามนี้เลยนะครับ ทีนี้การเพิ่มตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าเพิ่มได้ทั้งหมดสี่บัญชี การเพิ่มเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือหนึ่งเลยนะครับ ร้านค้าเนี่ยไม่ต้องมีผู้ติดตาม ผู้ติดตามเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ก็สมัครได้ สมมติว่าเราสมัครบัญชีนี้มาแล้ว เพิ่งสมัครเลย เพิ่งสมัครวันนี้เลย สมัครเสร็จปั๊บนะครับ เราสามารถเพิ่มร้านค้าตรงนั้นอ่ะเข้ามาเป็นบัญชีการตลาดได้เลยนะครับ บัญชีการตลาดได้เลย โอเคไหม เออก็จะเพิ่มได้สี่ ไอ ดี วิธีการเพิ่มก็คือให้เราเอารหัสนะครับรหัสเอามาจากตรงไหนรหัสก็คือเอามาจากใน TikTok ตรงนี้ นี่อ่ะผมเข้ามาใน TikTok นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้รหัสนี้เพิ่มเข้าไปนะครับอย่าลืมติดตามช่องในตู้ Infinity แปดแปด ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่นะครับรหัสนี้เห็นไหมผมก็จะใช้รหัสนี้แหละใส่เข้าไปใส่เข้าไปตรงไหนนะครับก็ใน TikTok ไง ใน TikTok Seller อันนี้นะครับอ่ะผมออกเข้ามาที่ TikTok Seller นะครับต้องใส่ at sign ไหมไม่ต้องใส่เพราะว่ามี at sign อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่เข้าไปเลย อ่ะแล้วเราพอเรากดใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับเราก็กดส่งปั๊บ ดูซิว่าจะตรวจเจอไหมอ่ะตรวจเจอแล้วพอตรวจเจอแล้วนี่ผมกดส่งไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะเข้าใจแล้วอันนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับเข้าไปทำการตรวจสอบไอ้ตรงเนี้ยมีหลายๆคนเข้าใจผิดมากเลยว่าเอ้ยต้องรอให้ทาง TikTok ตรวจสอบไม่ใช่นะครับตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าใจแล้วนะครับให้เรากดเลยเข้าใจแล้วอ่ะกดไปเข้าใจแล้ว นะครับกดไปเข้าใจแล้วเห็นไหมระบบก็จะขึ้นมารอการตรวจสอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนะครับทีนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีบอกว่าเชื่อมใหม่เชื่อมใหม่คืออะไรเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตรงนี้ว่าทำอะไรอ่ะเชื่อมใหม่ก็คือเห็นไหมเราจะเพิ่มได้อีกนะครับอีกสามรหัสเห็นไหมตรงนี้มันก็จะลบลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เอามาใส่ตรงนี้ใส่ได้จนเต็มจนครบนะครับใส่ได้จนเต็มจนครบอ่ะ โอเคเสร็จแล้วนะครับทีนี้หน้าที่ต่อไปคือเราจะต้องเข้าไปใน TikTok ของเรา อ่ะเข้ามาใน TikTok แล้วให้เรามากดตรงกล่องข้อความ ตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไป แล้วให้เพื่อนๆดูนะครับลอง refresh ดู อ่ะโอเคไม่มีข้อความอะไรมาไม่มีข้อความมาไม่เป็นไรให้เรามาจิ้มตรงนี้จิ้มเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีข้อความอยู่ประมาณสามสิบกว่าอันอ่ะให้เราจิ้มเข้าไป ปั๊บนะครับจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมเพื่อนๆพอเราจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วมันจะมีคำว่านะครับ เห็นไหมนี่นะครับจะมีคำว่านะครับขอ คำขอใหม่เห็นไหมให้เรากดเข้าไปตรงคำขอใหม่แต่ถ้าเกิดว่าตรงคำขอใหม่ไม่ขึ้นใช่ไหมครับให้มากดตรงนี้ อ่ะกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเห็นไหมแล้วมันจะมีคำว่า TikTok เข้ามานี่ ก็ให้เพื่อนกดเข้าไปได้เลยให้เพื่อนกดเข้าไปได้เลยอ่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมก็จะมีคำว่าคำขอใหม่เช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากดได้เลยนะครับกดได้เลยก็กดเข้าไปทำไมถึงต้องเข้ามากดเพราะถ้าเราไม่เข้ามากดยืนยันตรงนี้เห็นไหมครับการเชื่อมร้านค้าที่เราเชื่อมเมื่อกี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเชื่อมร้านค้าได้นะครับเราจะไม่สามารถเชื่อมร้านค้าได้แล้วการเชื่อมร้านค้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะขายสินค้าของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับแล้วก็ขายสินค้าของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันโอเคไหมนะครับ อ่ะกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเห็นไหมครับระบบจะบอกว่านะครับคุณต้องการเชื่อมร้านค้านี้กับรหัสนี้หรือเปล่าใช่ใช่ไหมครับก็กดยอมรับไปเลยก็กดยอมรับไปเลยครับป๊าบเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กดเชื่อมโยงเลยนะครับกดเชื่อมโยง อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย พอกดเชื่อมโยงเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ก็กดย้อนออกไปอ่ะเดี๋ยวออกไปดูซิว่าเป็นยังไง อ่ะพอเราย้อนออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าไอ้ตะกร้าร้านค้าของเราตรงนี้มาแล้วเห็นไหมครับตะกร้าตรงนี้ของเรามาแล้ว แล้วก็ไอ้คำว่าร้านค้าของเราตรงนี้มันหายไป แปลว่าตอนนี้เราสามารถที่จะทำอะไรครับ เราสามารถที่จะเอาสินค้าในเครือพันธมิตรเนี่ยมามาลงวางจำหน่ายในช่องของเราได้แล้วเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยเราจะเอาสินค้าของเพื่อนมาลงวางขายไม่ได้นะครับอ่ะเราลองจิ้มเข้าไปที่ตรงตะกร้าดูนะครับ เราลองจิ้มเข้าไปตรงตะกร้าดูเห็นไหมครับพอเราจิ้มเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะมีสินค้าให้เราเลือกขายและเราสามารถจิ้มเข้าไปเข้าสู่ระบบได้เห็นไหมครับมันจะมีเข้าสู่ระบบหรืออะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนอยู่ตรงนี้จิ้มเข้าไปได้เลยอ่ะผมจิ้มเข้ามานะครับ เราก็จะเจอระบบหน้าตาร้านค้าของเราเป็นแบบนี้ นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะทำตลาดนะครับ สินค้าของพันธมิตร สินค้าของเพื่อนเอาสินค้าของใครก็แล้วแต่มาลงวางขายในช่องของเราได้ เวลาที่เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราเนี่ย เราก็บอกว่าจิ้มได้สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับได้เลยที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีตะกร้าหน้าโปรไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะโอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยที่เหลือเพื่อนๆก็เข้าไปเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตที่นี่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวของ seller ของเรานะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะพอเรากลับเข้ามาใน seller นะครับไปที่ เหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าแล้วก็ไปที่การเชื่อมโยงนะครับ แล้วเราก็ไปตรงคำว่า marketing เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ marketing ปั๊บนะครับเห็นไหมเราก็จะเจอบัญชีที่เราทำการเชื่อมโยงไว้ แล้วถามว่าบัญชีที่เป็นบัญชีทางการไม่มีได้ไหมบัญชีไม่มีบัญชีตรงนี้นะครับ เราไม่มีก็ได้นะครับ เราสามารถมาเพิ่มบัญชีการตลาดตรงนี้ได้สี่บัญชี ได้ประมาณสี่บัญชีนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราได้หนึ่งบัญชีเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่บางคนบอกว่าฉันมีร้านค้าเป็นของตัวเอง ก็อาจจะเอาหนึ่ง ไอ ดี อ่ะเป็นร้านค้าที่เป็นของตัวเองไปเลย อีกที่เหลืออีกอีกสี่ ไอ ดี ก็อาจจะเป็นการตลาด แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆจะทำบัญชีการตลาดมากกว่าใช่ไหมครับก็คือบัญชี marketing มากกว่า เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้นะครับในการเชื่อมโยง ไม่งั้นเพื่อนๆจะงงว่าอ้าวสรุปแล้วฉันจะต้องทำยังไงนะครับฉันจะต้องทำยังไงกับระบบ เพราะว่าเข้ามาแล้วไม่รู้จะเพิ่มสินค้าในเครือพันธมิตรยังไง เพราะมันเป็นตะกร้าแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ
อ่าโอเคนะครับ เมื่อเห็นขั้นตอนนี้แล้วทำตามแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันส่วนท่านใดที่นะครับเข้ามาสมัครแล้วนะครับ เรียนรู้แล้วอยากขายสินค้าในเครือพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในที่ช่องของผมได้เลย ผมทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สอนการตลาดสอนการทำเอ่อ สอนวิธีการต่างๆนะครับของ TikTok Shop แล้วก็ TikTok Seller ไว้แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาติดตามชมได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเรา เพราะว่ามีเพื่อนๆของเราหลายคนเนี่ยก็อาจจะติดปัญหานี้เช่นกันนะครับฝากด้วยนะฝากกันแชร์ฝากกันแชร์และอย่าลืมติดตามช่องในตู้ Infinity แปดแปด แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ